สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคมนี้นะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะต้องบอกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณนั้นนะคะ จะมีเขาเรียกว่าจะได้รับเกียรตินะคะ หรือมีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ หรือมีเกียรติยศชื่อเสียง มีเครดิต แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะดูโดดเด่นนะคะ ในสังคมที่คุณอยู่นะคะ โดดเด่นในสังคมการทำงาน หรือตัวคุณนั้นจะเป็นที่ถูกจับจ้องนะคะ แก่เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ภูมิใจในตัวคุณนะคะ เขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวของคุณนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะมี คือเป็นช่วงที่ปัญญาเปิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรเนี่ย เป็นช่วงที่ตัดสินใจถูก คิดถูก กระทำในสิ่งนั้นถูกต้องนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณไปดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ นะคะ เช่นดำเนินการเกี่ยวกับบ้าน กับร้าน กับสำนักงาน หรือกับรถก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวตัวคุณนั้นเนี่ยจะเอาใจไปผูกพันกับคนในครอบครัว นะคะ เป็นห่วงคนในครอบครัวหรือ คิดถึงคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ เป็นห่วงเป็นใยนะ คอยเป็นธุระให้กับคนในครอบครัวนะคะ ก็เป็นช่วงที่ จิตใจคุณเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะนึกถึงครอบครัวเป็นหลักนะคะ หรือจะนึกถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ จะนึกถึงในเรื่องของ การสร้างให้ตนเองเนี่ยมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนึกถึงในเรื่องของอยากที่จะสร้างตนนั้นให้มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน หรือมีความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทองนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าทำอะไรคุณจะนึกถึง ผลประโยชน์โดยภาพรวม หรือนึกถึงผลประโยชน์ที่กระทำเพื่อผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัว อยากให้คนในครอบครัวสุขสบาย อย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงินของคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การเงินของคุณคุณมีโอกาสที่จะมีคนให้การช่วยเหลือทางการเงินนะคะ คุณจะได้รับการอุปการะหรืออุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของเงิน นะคะ หรือขัดสนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย จะมีเหตุให้คุณ มีเขาเรียกว่า มีคนที่ปรารถนาดีเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินการทองนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาละกันนะคะถ้ามันขาดเงินขาดสนเรื่องเงินจริงๆเนี่ยมันจะมีเหตุให้คุณได้เงินมาแบบง่ายๆมีคนหยิบยื่นเรื่องการเงินการทองให้ด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าชาวราศีกุมนั้นคุณมีโอกาสได้เงินที่มันไม่ถูกต้องตามคันนองของธรรม ได้เงินมาแบบลับๆได้เงินมาแบบแปลกๆอะไรเงี้ย เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า ดาวการเงินของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ช่องทางทำมาหากินนะคะคือคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้หรือมีช่องทางรายรับเนี่ยเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ จากที่มีรายได้จากงานประจำนะคะอย่างเดียวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีช่องทางหรือมีการปรับรูปแบบ ในการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าพูดง่ายๆคือมีโอกาสเกิดช่องทางรายรับใหม่นะคะหรือมีรายได้ที่มัน นอกเหนือจากงานประจำเกิดขึ้นนะคะแล้วก็การเงินเนี่ยก็ถือว่ายังมีความกระสับกระส่ายหรือมีความไม่แน่นอนเรื่องของการเงินการทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง ในการใช้จ่ายเงินหรือว่าอย่าประมาทในการใช้เงินละกันนะคะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแปรปรวนหรือว่า มีความผันผวนเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองมีความไม่แน่นอนไม่มั่นคงในเรื่องของการเงินการทองละกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะถ้าพูดในเรื่องของงาน ดาวการงานของชาวราศีกุมเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันขันแข็ง ในการทำงาน หรือทำงานหนักก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมากๆนะคะคือทำงานหนักมากหามรุ่งหามค่ำก็ได้นะคะหรือเป็นช่วงที่ จริงจังในการทำงานเป็นพิเศษแล้วก็ เรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นนะคะเช่นมีความก้าวหน้าทางการงาน หรือมีความเติบโตมีการพัฒนาในเรื่องของงานเกิดขึ้น นะคะแล้วก็เรื่องงานอ่ะมันมีโอกาสที่จะ ได้ขั้นได้ตำแหน่งก็ได้นะ คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความก้าวหน้า ไปในทางที่มันดีขึ้นอ่ะในสายงานของคุณนะคะหรือจะเรียกว่าชาวราศีกุม คุณจะมีเครดิตแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากกลุ่มคนนะคะจากเพื่อนร่วมงานหรือจากสังคมร่วมงานนั่นเองแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีความเขาเรียกว่ามันจะมีความถนัดหรือความเชี่ยวชาญมากขึ้นกว่าเดิมนะคะรวมไปถึงมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อมาต่อยอดหรือพัฒนาในด้านการงานที่รับผิดชอบอยู่นะคะก็มีโอกาสมีชื่อเสียงจากการทำงานก็ได้งานที่ทำอยู่เนี่ยมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของ ปัญหา การขัดแย้งในด้านของการติดต่อการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยคือดวงทางการงานมันมีโอกาสที่การติดต่อผิดพลาดได้การสื่อสารบางอย่าง มันสื่อสารผิดพลาดหรือมันการสื่อสารบางอย่างมันมีข้อจำกัดมันมีกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าดวงเนี่ย หรือจะแปลว่าดำเนินการใดๆเกี่ยวกับ ในด้านของการสื่อสารการเจรจาต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่นะถ้าทำงานเกี่ยวกับด้านการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยราบรื่นค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องงานเนี่ยมันก็ต้องก้าวมีโอกาสที่ก้าวไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นหรืองานการงานมันมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือก้าวกระโดดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะควรใช้ วาจาหรือใช้คำพูดเนี่ย พูดในสิ่งดีๆพูดในสิ่งบวกๆพูดในสิ่งที่มันเป็น ในแง่บวกๆให้กับตัวเองเนี่ยมันจะดีมากๆนะคะเป็นช่วงที่ คุณจะพัฒนาในด้านของ จิตอะหรือว่ามีโอกาสได้ศึกษาในเรื่องของ จิตใจเขาเรียกว่า แรงดึงดูดบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นในด้านบวกๆเนี่ย มันจะเกิดผลดีกับตัวคุณถ้าคุณคิดบวกหรือคิดในแง่บวกๆให้กับตัวเองพูดในสิ่งบวกๆให้กับตัวเองย้ำอยู่ทุกวันเนี่ยในเบื้องลึกของคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นการโปรแกรมจิตในทางที่ดีนะคะ มันจะเกิดสิ่งดีๆตามมาด้วยนะถ้าทำอย่างนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณมีความปรารถนาในความก้าวหน้าทางการงานอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ส่วนที่ทางความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะก็วันนี้ฝากกดติดตามด้วยค่ะ